ก็เพ <on> ิ่นได้บอกเราเพิ่นอยู่จังหวัดอย่างเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็อยู่แถวอีสานนี่แหละพ่อเแม่แถวอีสานแต่บ่บ่ได้บอกจังหวัดเนาะบ่บอกแถวอีสานซื่อๆแม่นกราบสวัสดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเมื่อสุขสุขคนหรืยว่าสิพี่น้องฟังไทยฟังลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง,พ,อองพ่อน้องโคน้าบ้านเฮาอีกเลยพ่อแม่พี่น้องเ้ยโดยกลัาบามาพบมาพ่อกับพ่อโคน้าอีกเส้นเก่าเส้นเคยพ่อแม่พี่น้องเปิดคลิปออกมาก,กันโอ้อยู่ทางสวนหมากสาลีหรือว่าสวนข้าวโพดพ่อแม่พี่น้องเลยกับทางหน้าสาวนวลจันทร์พี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยสวนหมักมูนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเมื่อนี้กับมาหาน้องนวลเพื่อนพี่น้องเลยเรือสีเป็นที่ยวที่สี่ที่ห้านี่กัยังจังใดเนาะพี่น้องว่าเพื่อนมีผููบ่าวเดืวบอเรือว่าจังไดเรือว่ายังบ่มีเนาะโดยเมื่อนี้กับสิไปอ่าลมกับเพื่อนพี่น้องเลยทางน้องเพื่อนกบบีคนมีเดือบ่หรือจังไดพี่น้องเรือว่ามีคนคุยเป็นมันเป็นเหมาะแล้วบอเนาะ โดยไปหอบส้มกันเลยเพื่นอนี่น้องเลยยสาบายดีสาบายดีสาบายดีสานวนวลจันเนาะเลยมันนี่นจะอาจสีมาคำๆคน้อยนึงเพื่อนพี่นออ้องเลยคือว่านาวเทเหมือนเนาะนาววันนีโ้โดยโดยมนี่จะเผาส่วนหูงูมัมมนนี่เผาส่วนงูส่วนเสดีส่วนงูสวนเสดีเลยผมเอาคอนมาเผานำ้ำเหยื่อาไเผาคนเดียวว่านี่เผาคนเดียวอหาคู่ว่าเผาแล้วบ่รจะขาจะคู่กันเนาะ เอายังมีบ่สิมีคุยกันอยู่ไกลพนเนาะโอ้พนมาพนคุยกันอยู่ไกลแมนอมตอนนี้พนอยู่ทางฝั่งไทยบะโดยโอ,โอ้ตอนนี้แสดงว่ามีคนคุยแล้วกะมีอยู่อืมเป็นคุยกัสิเป็นจริงเป็นจังอยู่บะกะพังไปเรื่อยเหลนโอ้พังไปเรื่อย,แ,ออยแมนถามพนมาอ่าว่าเรื่องเอาจริงเขาก็จังว่ากันเนาะแมนแมน โดยโดยโดยนี้ก็ยังพังไปอยู่คนนี่น้องเอ๋ก็ยังโมหมันใจบมแมนก็ยังโมหมันใจบ่ได้เจ้าของนี่มันใจแนงเจ้าของกะเพราะว่ามันใจที่เจ้าของก็ได้เอาไปหาเพื่อนที่วนที่มันใจว่าก็จะไงแล้วแต่เจ้าของนี่มันใจเนาะแมนโดยถ้าเพื่อนว่าหาว่นนั้เขาจะมันใจเขากันเนาะแมนคุยกันลายมือแล้วว่าใช่ไหมเออกระลายมือแล้วหลายมือแล้วไเขาเดือนแล้วโอ้คุยทุกมมือเลย เพ่นเพิ os, hmm ่งจะทุ thời, ่มมาโย่โอ้ยไอ้เพิ่อนก็มีการมีงานเฮ็ดอยู่ฝั่งไทยเพื่อนเนาะแม่อนอือดูดูดูเพิ่อนกับไปซวนไปเฮ็ดงานน้ำบ่เพิ่อนกับซวนโย่ซวนนี่มันยังไม่เคยมีงานเนาะโอ้เพิ่อนกับว่าเอ่ยสิหางานให้เพก่อนดิแม่อนจะเป็นเพิ่อนว่ได้ไปเมืองนอกบ่อยู่บ่เมืองไทยนี่บม่พันอยู่เมืองไทยอย่างเนี้ยอือดูดูดูงานอยู่เมืองไทยเนาะโดย เออคุยมาโอ้มาล้มโยเป็นกะหู้ว่าอยู่เนาะว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเนาะแมนเอาให้เพิ่นเบิ่งอะไรได้มาชีวิตเขาทำอาชีพเฮ็ดหย่างเงี้ยท่านสี่นะดูดูบุกซาดิปลูกแตงโมแตกโมืออฮาเป็นในห้างในย่างเพิ่นกะหู้เนาะมีดูติดเนาะแมนตัวนี้ก็ทางชาวนวลก็ยังอยู่ในเมย์อยู่เนาะแมนอยู่ในเมย์ยังอยู่ในเมย์ยังบริอยู่เพื่อนตัวเองแมนเพิ่นกะหู้จัดเพิ่นกะหู้อืมดูดูดู จากบุตเนาะแม่นก็ถ้าแบบถ้าเป็นจริงเพิ่งก็สิเอาไปพุ่นโมได้ฉนวนเพิ่งเคยว่าบ่กาเพิ่นก็เคยเยอะว่าจะไปพุ่นเหรอโอ้เพิ่นจะเอาไปอยู่พุ่นโดยแต่ถ้าเพิ่นกระทำถูกต้องในก็อาพาไปพุ่นเนาะแมนทำสิครองวันนี้ฮะก็เพิ่นจะพาไปพุ่นเหมอนเนาะตามพี่บ้านเราอะไรก็เพิ่งจะพาไปอยู่พุ่นเนาะก็ดีที่กันฉนวนนเลยคดียากอะ เทียวไปเที่ยวมาเลยเนาะเทียวไปเที่ยวมาเพราะว่าบ้านเฮากะอยู่แบบมมีงานเห็ดเนาะแมนบ้านเฮาอยู่กบบมมีงานทำนะมัมีโรงงานนี่อย่างมัมีอย่างไปอยู่แม่อยู่กับปลูกพืชปลูกอย่างไปซี่ก็บ้านกขบเขาได้ปลูกตลอดเนาะแม่นได้ปลูกตลอดแม่ปลูกได้แต่ช่วงหนานี่เนาะแมนเพราะว่าเนี่ยหนาหน้านี่เฮากัเห็ดหน้าปลูกได้แต่หนาแดงนะแมหนาหน้าเฮากทำหนาเนาะอืโดยโดยโดยหน้านี่ก็ทำหน้าหินหน้าโดยเห็ดแต่ยำแดงซื่ง ใกก่สีได้เห็นหน้าอีกได้แล้นี่กันดกล้แล้วไใกล้ได้กี่ตัวอีกได้โดยต่เห็นหน้าหลายคนบ่สนวนนาได้นองเนาะน้องสาวก็น้องเคยอีกเนอะสาวน้องเคยนาแม่น้องเคยน้องเคยกับสองเนาะกับพ่อแม่เนาะพ่อแม่เขาอีกโดยโดยน่องเขาสามคนน้องสามคนก็ยังเห็นหน้าน้ำกันอยู่แม่ถ้าว่ามีเอ่ นมไทยเป็นคอไปกบคือสีบวคัดของนะจำนวนเนาะบวาคัดของบวคัดของย้อนเพราะว่าทางบ้านนี่แต่มีคนดูแลเพราแม่อยู่เนาะมีคนมีน้องดูแลพ่อแม่เขาอยู่เลยโนยโดยโต่คือสีบวยยุ่งยากภายในเนาะมวยยากเท่ากะไปใส่มาแต่ก็ได้นะลูกเต้าก็ได้ใส่ใหญ่เวดลูกเต้ากะยี่น้ำโพน้ำเมฆเห้แล้มโดยโดยโดยเอาไเอาไปผักน้ำโพน้ำเม่ก็ได้เนาะจา นเท่ากับโมนี่พละ่เองดอกเท่าก็ได้ว่าเท่าอยู่น้ำไม่ได้อยู่น้ำเพิ่นเนาะแมนอยู่เท่ากอาศัยเพื่อนตอนนี้เขาเท่ามีครอบครัวเออกเพื่อนเนาะเท่าก็มีเพือนเป็นของเขานะแมนแต่ก็เจ้าก็โยไว้แต่เพือนเนาะแมนแต่ก็ยังบาทานในกอโดยเป็นซาเน่บุกต่างเสาไว้ไว้ก่อนท่านม้วนหลังนะว่าหลังหลังอะไรตืเสาโดย กะ้า,าห่าอะไรมาฮอดจุดนี้แหละมันก็นสีง่ายอยู่หอกเนาะแม่ถ้าเอะไรตั้งสาวก็ได้ก็ไม่ไตมุงหลังคาก็ประมาณนี้แหละก็สีบลุด<ม>พอดวงลายเพราะว่ามันกับมาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะม่นาครึ่งทางแล้วเพื่นใจกัมาครึ่งทางเนี่ยถ้าอ่าเป็นไปได้เนาะทั้งอายเพิ่นทั้งน,นุงน่มไทยไปนเนาะ<ม>ถ้าเป็นมาอ่าสู่โคเออดือยเป็นครอบครัวเดียวกันก็คือสีง่ายอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าเจ้าก็มีเสาตั้งไว้แล้วแม่็รอแต่มุงหลังไม่ตอกยังได้แทนนวลพอยังบ่มีไม่ตอกของไม่ก็ยังบ่มีเนาะแม่โดยไม่บ่มีก็เอาเล็กก็ะไรเด่เนาะแม่ปัจจุบันนี้มันมีได็กเสื่อมเด็กก็ง่ายกว่าเนาะเมื่อเล็กก็ง่ายกว่ามีได้กเสื่อมเล็กหลังคาได้นี่เนาะมีแต่หลังคาเล็กโค้งหลังคาเล็กบุเร่เด็กนะแม่อู้วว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 ว ก็เพิ่นได้บอกเราเพิ่นอยู่จังหวัดอย่างก็ได้บอกว่าเพิ่นกระยู่แถวอีสานเแหนะพ่อแม่แถวอีสานแต่บ่บได้บอกจังหวัดเนาะบอกแถวอีสานซื้อแมนก็เห็นงานอยู่แถวอีสานเลยเออาตอโทร่มมาคู่มือเนาะกโทมมาเห็นหนากันนี้วะแมนทรมาเห็นหนาคู่มือท้าอายเพิ่นก็อายุจั็กปีน้อยจำนวนดย่ยวมันกระสหลายแลวอันรับสี่ขึ้นไปหาขึ้นไปว่นะรับสี่เกือบ เจ้าก็อ hmm. yeah. ับได้กะโอเคนะแต่ก็เป็นฮักมากเขานะโอ้ดูดยก็คอยเป็นฮักเป็นมากเนาะเมนเพราะว่าอายุน้อยสุดเขาก็เขาก็ออามาเลยเนาะโอ้ดูดูเมนเยอะเขาถืออย่างดียวก็เขาอยากได้อายุสูงก็เขาอีกอืมเอ่ออย่างแบบอายุสูงกว่าตอนเนาะเมนก็ตอนนี้เจ้าจักปีเจ้ายุคสามทิพยข่าวสามเอ็ดเลยโอ้ก็เป็นธรรมดาสิท่า นม50 40หรือ50เนาะนก็ดื่นกันก็สิบ่หลายปีปานใดดอกเนาะน40กับ50อืมถ้าเพินมาสูโขอแล้วก็ไปอยู่พุ่นเจ้าก็บ่ได้คัดคองเนาะบ่บ่อไปนําเพิ่นพร้อมที่จะไปอยู่น้อยขอให้เพิ่นฮักจริงแม่นก็เฮาจริงนะแม่นื่งเอ่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ค่อยว่ากันน้ําดังเนาะยเรื่ง่นซอง ที่จะพากกนเฮิดสักเนาะโดยนี่ค่อยว่ากันน้ำดังถ้าหาได้ก็เฮาก็สีมาเห็นน้ำดังคือว่าและตัวนี้ก็เจ้ายังบวเป็นของตัวเองอยู่เนาะแม่แต่เฮ็ดหน้าก็เห็นน้ำพได้่เมนะฉนวนเนาะโดยเห็นน้ำพอแม่และยังบ่ได้แบงข่าาแบงน้ากันบวชยังบ่ได้แบงโอ้ยังกินอยู่น้ำพรน้มเมย่แม่ทั่วเฮายังมีครอบครัวเด้อือก็มีรอบครัวมันจะแบงให้โดยโดยโดย แต่ทางน้องคนน่้นมีครอบครัวกับแบงไปเนาะแมนอือเขาอยู่น้ำฝนอยู่เลยโดยโดยโดยถ้าสมมติน้ำมีครอบครัวมันกับแบงให้โดยกอที่เอ่อมาจีบเนี่ยก็มีแต่ผู้บ่าวไทยบ่าอ่านว้นโดยกับนุ่มลาเขานึ่บ่มีเนาะนุ่มลาเคือบ่บ่มีน่าบ่เห็นใอยนั่นเนาะอือโดยโดยบ่ได้คอยมาแมนแต่ตอนนี้เจ้าเจ้าคิดว่าเป็นที่ เป็นจริงนะบ่คิดในใจเจ้เานะคิดว่าสิแน,น่นอนวะผู้ชายผู้นี้ว,ว่าประมาณครึ่งหนึ่งไปโอประมาณครึ่งเนาะแมนเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นอ่ามาใกล้กันจักเทืออ่อเนาะแมนเป็นก็นยังไม่มาหาจักเทือ่อแมนอืทําเพิ่นมาหานะั่นว่าสิเต็มรออ้อยแล้วโอ้ว่าเต็มร้อยเลยเนาะแมนแมน,แ,มนแต่เพิ่นมา,าแต่ตอนนี้ก็ทางง่ายเพิ่นเพิ่นคิดว่าสิมาอยู่เพิ่นนอนะเพิ่นว่าสิมาอยู่เพิ่นเนอนนะอ แต่กะบผู้ว่าเมื่อไรบู้ว่าเมื่อเอื่เพิ่นเคยบอกเดือนบอกอย่างยู่บ่บอกว่าเดือนสิมาประมาณประมาณใดตัวกลัวลราของเราน่ะโอ้ประมาณในตัวกลัวก็สิประมาณอยู่ประมาณสงกรานต์เนาะแม่นเมนประมาณส่งนี้แหละส่งสงกรานต์หรือว่าหลังนี่เนาะประมาณก่อนสงกรานต์กับเพิดก่อนสงกรานต์รเขานดอนนะแม่นโดยโดยโดยก่อนสงกรานตรดิโดย กสิบุไกลลักเพิ่นอยู่อยู่เทวิสาลเนาะแมนเพิ่นกสิเาาอารถมาเองบไม่ว่าจังได๋ถ้าเพิ่นมาหาจักได้เลเพิ่นเนาะว่าสิรถเองมาขึ้นังได๋ล่ะอือกระมวลเนะขี่รถมาเองโอ้ยตั้งแต่ได้กับอันผัวมานี่กงกับแฟนเก่ามานี่กยัยังบ่ได้มีใหม่เลยเนาะเหรอเนาะโอาหากรสิมาคบกับผู้ผู้นี้หากรสิมาคุยกันกับผู้นี้เนาะ โดยผู้ที่ว่าวันนี้เนาะโดยโดยโดยแต่เป็นสูตรคงสูตรมาหลายปีตึบเนาะหลายปีเติบแล้วสี่หาปีแล้วเออคงสูตรมาดิแมนโดยโดยยังไงก็สี่เอ่อเรื่องฮูลาวประเด็นเนาะสะนวลเนาะที่เรามานี่ก็คือสี่เข้าใจแล้วพี่น้องเลยทางน้องเหมือนกับมีอ่า หนุ่มไทยเนาะที่มาจับจองหัวใจเพิ่นไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะกับเขาให้ทั้งอ่าคู่หักทั้งสองนี่ก็เขาให้สมบังินะสันนวนีตัดต่อไปเนาะโดยโดยอ่าที่ติดต่อมานิ่ก็ไ่ได้เข้าทั้งสองไปว่าสันนวหรือว่าอ่าคุยหาเจ้าโดยตรงอันเข้าสองสวัสนาโอ้ก็ส่งสวัสนามาทั้งสองสวัสนาเนาะโดยอืมโดยโดย แสดงว่าสาวสนานี่เป็นสภานักให้เนาะแมนอืมสิได้หูจักเจ้าเห็นบะโดยโดยโดยก็ดอุดมกันนานกันหลายตื่แลลวเนาะโดยนี่พอคุณ่าก็สิได้รัลาสานวนพอกัิคำเติมแล้วแมนั้นเลยโดยโดยโอกาสก็สินาวนาเห็นว่าเนาะโดยสบายดีสบายดี ตาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศสวนหมักมู่ของสาวนวลจันทร์พ่อแม่พี่น้องเลยตาเป็นกระปุกทางอ่าครอบครัวทางพ่อทางแม่ทางน้องเพกันแหละพ่อแม่พี่น้องเลยก็ได้ถ่ายทำบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้หางสมกัารือว่ยทางอิมซีของเฮาเนาะโดยเพราะว่าทุกทานก็คือสีหมักเบิ้งสวนธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแตงโมจินตาลาพ่อแม่พี่น้องเลยแต่น้องนวลจันทร์เป็นคนที่อ่าเผางัวเผา ทุกส uh ิ่งทุกอย่างพี่น้องเขาเบ้น้ำเนาะโดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง fc ทีติดตามสมสองพอคุณามาตลอดเนาะการสำหรับคลิปนี้เนาะพอคุณาว่าโมมวนบ่อนวลหูเนาะก็ขอโทษขออภัยใน fc ลายพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พอคุณากระิได้จบลงเพียงสามนี้ก่อนพี่น้องเลยไว้คลิปหน้าต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี